ปาระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยอย่าบังดิ
ปาระเบิดไปแล้ว ซัดระเบิดแล้ว
ใจร่วมร่วม ไข่แบบเบนซ์นะเด็
เข้ามั้ง
โหดูดิพลาดแล้วแต่ไม่ตายอะไรวะ
โอ้โหเป่าเด้ง
ที่หนึ่งมันมาซากแล้ว
โอ้โห เป่าเด้งเป่าเด้งใจเย็นอยู่ฝั่งไหนอะ
กลางแตกแล้ว
ระเบิด ที่หนึ่งซากแล้ว
เฮ้ยจริง
มาว่ะ มาให้หมดว่ะตอนนี้กำลังฟอร์มฮอต
ตุ้มตุ้มตุ้มเออนั่นแหละตุ้มหน้ามึงอะ ไปแล้วขึ้นมาแล้ว ร้อยตัวหนึ่ง น่าจะลึกไม่ลึกก็เข้าวางเบียร์ลึกลึกลึก ไปอ้อมเออนั่นน่ะวิ่งไปดักมัน วิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว หน้าหลัง
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
เย้ยหมอ หมุนไม่ทัน เกือบรอ สุดท้ายตกม้าตายครับ
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
ตายแล้วเฮีย ยิงไปเต็มแม็กแม็กแม่งตายเฮียที่หนึ่งอะ ก็เฮียเลย
ยศดังนั้นเกาะร้อยกันอยู่แล้ว
ซัดระเบิดแล้ว
บางคนก็ก่อ 70วิ่งไว
โอ้
เสร็จแล้ว
ยัดระเบิดแล้ว วางระเบิดไปแล้วกันด้วย
ป่าทีเดียว อยู่ข้างหน้าอยู่ ไปหลัง B1 อยู่ในห้อง B1
เจ็บสองตัว
เก็บไปหนึ่ง
เฮ้ยระเบิดอ้าว
เบนเบน
กันด้วยกำลังรีโหลด
โคตรเฮียเลย
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ติดสันเก้าอี้ เดินลงไปก็โดนระเบิดอีกโอ้
เดี๋ยวเบน เดี๋ยวเบนไปดูนะ EP 6
อ้าวใช่อ่ะอัดคลิปด้วย
พบการเคลื่อนไหวของศัตรู
เรียกจริงพอจะ
โคตรเฮีย
วางกำลังป้องกัน
ใกล้ๆ
เบนติดเก้าอี้
การวางระเบิด
ได้ไอ้สัตว์กูเน้นแล้วงั้นนะ
เรียกจริง
แต่แล้ว
เอา
เออต้อง
โอ้หนักเลยงั้น
ผิวควายโปเด้งซะแล้ว
วางระเบิดไปแล้ว
หนักเลย
วางระเบิดไปแล้ว โหลดกระสุน
ตายแบบโง่ๆไอ้เหี้ย โดนแล้วพี่ไม่มา
เฮ้ย โอ้โห ซูมปุ๊บมองไม่เห็นอะไรเลย ใครไปหาติดกล้องมาให้หน่อยดิ กลางอีกตัวหนึ่งหน้ากลาง เจ็บแล้วอ้าวเหลือ2คนนะเว้ยใจเย็น
คุ้มกันด้วยกำลังรีโหลด
ศัตรูได้วางระเบิดแล้วรีบค้นหาและแก้ชนวน
งานเข้า
Reload.
ตาย ไม่ออกจริงนะ อะไรวะ
เสียงใครโดดอยู่ข้างหน้าวะเค้ก <laughs>
Reload.
บนหัวเลยบนหัว
เราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
อืม
ที่สองมันปิงยิงมันจะเจ็บแหละแม่งไม่โผล่เลยวะ
อืมอืม
ไปหาที่นั่งเนียน
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกัน
อะไรวะ
เออ
การวางระเบิด
กูก็ไม่รู้
อ้าว
อืม
ระเบิดมา
ระเบิดมาที่กำบัง
ลบ
วางระเบิดไปแล้วระเบิด
ปะทะ
พวกเราดับไปแล้ว
เสร็จไปหนึ่ง
ยับพวกเราดับแล้ว
ปาระเบิดไปแล้วซัดระเบิดแล้ว
สันดาน
เก็บไปหนึ่ง
โหลดกระสุน
ดูดิ
ไปข้างหลังยัง
ยัง ดูยาวเลยนะ
อุ้ยเฮียอยู่ห้องบีเจ็บห้องบีเจ็บ
ถอย
ห้องบีเจ็บตัวหนึ่ง
ตรงนี้เจ็บแล้ว เอาไปสวน
ยอมตาย
โอ้โหเจ็บ
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
โอ้โหเจ็บตรงไหนวะเนี่ย ไม่มี assist ใครเลยเจ็บแล้วแหม
เฮ้ย ทางไงกระตุ้น
แอซิดที่อะไรมานั่งเนียนอยู่แล้วกูโดนยิงสองตัว
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
โคตรเหี้ย
กับพี่โอวะ
โอ้ยใครโดนอะไรมาอีกแล้วเก็บก๊อต
ระเบิดมา
ระเบิด
ลบ
ศัตรูวางระเบิดไป
ซัดระเบิดแล้ว
โหลดกระสุนอย่าให้มันหนีไปได้
ไอ้นี่อยู่หน้ากูแท้ๆ
มีสามตัว
โอ้เดี๋ยวมืดมืด
นี่
โอ้โหจ้าเอ๋
โหลดกระสุน แม่นมา
อยู่ ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ปะทะ
โอ้โหไม่ทัน
บันไดบันได
กำลังเช็คอยู่เลย
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
แล้วลงไปข้างล่างแล้ว
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
ถ้ามาเจอเฮีย
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ต้องเปลี่ยนที่วิ่งหน่อยวะตามทุนหน่อย48แล้วเฮีย
พบการเคลื่อนไหวของศัตรูวางกำลังป้องกันการวางระเบิด
ติดบันไดอยู่นี่แหละ ชักจากยังไง
ระเบิดหาที่กำบังวางระเบิดไปแล้ว
ยังไง
ระเบิดมาลบ
แปด
โหลดกระสุน
ที36แล้วคล่องตัวดีว่ะ
เออ
วางระเบิดไปแล้ว
วิ่งไวอ่ะ
ตายเฮีย
วิ่งไวกว่าอาร์มอีก
โดนหัวอีก
อ่ะเกมก๊อตบุกแล้ว
เจ็บไปหนึ่ง
โอ้เหี้ยนั่งเนียนอยู่ทางเข้า
เจ็บไปหนึ่ง
ปะทะศัตรู
อยู่ไอ สวน
ทำไมต้องปิงโอ้โหขนาดกระโดดนะเนี่ย
โอ้โห
เหี้ย เหี้ยจริง
หมด
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ไอ้ชอบเมื่อกี้เหี้ยจริง
กระโดดนั่นแหละ เข้าหัวอีกแม่ง
มันลากยาวเลย เห็นเป็นไรเพื่อน
ไม่ไหวว่ะ
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้น
นะเหี้ยนะเพื่อน
ไม่ไหวว่ะ
พบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
ไม่ไหว
ปวดขี้เหรอเพื่อน
ปวดขี้เหี้ยเลยล่ะ
ไปเจ
ติดลบเนี่ย
มึงก็บอก
อของแข็งมาหลายวิน
ไม่ไหวต้องไม่ไหวหัวร้อน
ยัดระเบิดแล้ว
เอออกได้ยังอ่ะ
โอ้โหไม่ตายอีก
ที่ไหน
โหบีสองสามตัว
อยู่บนกลาง
ยัดระเบิดแล้ว
เฮ้ย
หลังมาพี่หลังมาพี่
ซากบีตัวเดียว ท้ายบีอะทางห้อง
กลางอ่ะ
เอออยู่เอดวนไว้ <laughs> สนใจตัวซากเลย
ที่สามท่านะ
ที่ห้าก็ซาก
Reload.
วางหน้าที่
แอบรอ
ไม่แตกนะ
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
ซากซากตรงนี้ซาก
เราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
โอ้
Headshot
ไหนวะ
Headshot
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
ยิงไม่ได้แล้วว่ะ
ถ้ามึงยิงไม่ได้แล้วกูอ่ะ
ปาระเบิดไปแล้ว
แรกๆมาซะดี
ระเบิดหาที่กำบัง วางระเบิดไปแล้ว
แม่เก็บซากกูดีสิ
วางระเบิดไปแล้ว
โหโดนป่าดิกลางหลุดแล้วกลางหลุด กลางหลุด
กลางหลุดนี่คือเข้ากลางได้ใช่ไหม
เฮ้ยเค้กโหเกือบ ใจเธอดูวางได้ถามใจเธอดูวางได้ถามใจเธอดู
โอ้โห ที่หนึ่งมันอยู่บีหมวกหลุดไปแล้ว
ถามใจเธอดู
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกันที่พื้นที่ A
เค้กเหม็น
Reload.
อ๋อ
เจ็บ วิ่งลงล่างไปแล้วห้องหน้า200เลย
200ปะล่ะ
ปลาปลาปลาเอ้า
แต่พี่ไม่ต้อง200
ลงว่ะวะ
หลังพี่นะหน้าพี่นั่นน่ะ
เออลงว่ะ
เกิดหน้าเกิด
มาแล้ว ตา
ใช่ไหม
พี่ฟัง
พี่โอพี่โอพี่โอขอโทษพี่ พี่โอขอโทษนะ
200
เป็นเฮียอะไรวะน่ะยิงดิ
ไม่ยิงเหรอ200
ภารกิจสำเร็จ
เนี่ย
สวย
ศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
แล้วให้ป่ะ พี่ไว้ใจใครอ่ะพี่ทำเพื่อใครเนี่ย
เอ๊ะ กูว่ามีเตะงวดเนี้ย
เหี้ย
มา
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้น
มาคนเดียวเหรอ
ไอ้เหี้ย
พบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
ทั้งวิน ไอ้
ไปด่ามันมันก็ไม่สำเร็จหรอกพี่ อ้าวโดนสไนอีก
ระวังระเบิด
เล่นไม่ออกอีกด้วย
ระเบิดพวกเราถูกโจมตี
ปะทะ คุ้มกันด้วยกำลัง reload
โหลดกระสุน
โอ้ยจับหัวไม่ได้ อุ้ย
เอ้า
แม่ง
หมด
อะไรวะไอ้นั่นอุตส่าห์วิ่ง
หัว
<laughs> กูอุตส่าห์เนียน
หมดหมดหมด หมด
ไอ้นี่นั้นวิ่งเข้ามาเห็นอีก
โอ้กูเกือบแล้ว
เราถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
โอ้ยจากได้สิที่กูจ่ายพี่ไม่นานแล้วเนี่ย
สามใจจะดูกราฟ6ตาย 12 ครับผม
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิดทำลายให้สิ้นซาก
ไปโถมเอเลยเดี๋ยว
K
ชงให้
M P
วางระเบิดไปแล้ว
อะไร UMP เลย
ยัดระเบิดแล้ววางระเบิดไปแล้ว
ขาว ว่างระเบิดไปแล้ว
ออกเองนี่
โอ้โหใครปาแฟด ทีมเรานี่แหละเห็น
ปะทะศัตรู
ห้องวายตัวหนึ่ง
พวกเราดับไปแล้วยับพวกเราดับแล้ว
สองตัว เล่นไม่ออก
ระวังระเบิด
ชิบหาย
หายไปหนึ่ง โหลดกระสุน
พลาดแล้วมั้งยิงไปนิดเดียวเองโดนอะไรเสร็จ
ตัวกูตัวกูเองตัว กลาง
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
กลาง
ออกมาสิ เอ้าไม่แตก
นี่ไงออกมาสิออกมาส
ห้องยามิเจ็บโคตรโคตรอ่ะ <laughs> ยิงจนหมวดหลุดเสื้อเปิดหมดละ
ออก หมวดอะไรนะ
ตัวไหน ตัวไหน
กลางห้องยามตัว เจ็บแล้วเหมือนกัน วิ่งเข้ากลางว่าไม่รู้ เมื่อกี้อยู่ในห้องยามทรอปิคาน่า กลางฝั่งโน้น
ระวังน้ำ
วิ่งมาทางนี้
มาแล้ว ออกกลางนู่นว่ะออกไปเกิดเราแล้ว มาแล้ว ข้างหน้า
ตาเอ๋
โอ้โหโดนไปหนึ่งนัดเหลือหก แผล
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกันที่พื้นที่ A
จะอยู่หรือจะไปก็ถามใจเธอดู เอ้า
เอา
มาได้ไงไอ้เหี้ยคนตกใจทั้งห้องอ่ะ
เอาขำเยี่ยเฉยเอาขำเฉย
เราพลาดการทำลายเป้าหมายปฏิบัติการล้มเหลว
ได้
ตกใจทั้งห้องอ่ะ
ขำเฉยได้
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิด
จัดให้งาม
ว้า
ทำลายให้สิ้นซาก
ทำให้เก็บก๊อตโมโหซะแล้ว
กูยังไม่
ระเบิดแล้ว
ถามหมอ ถามหมอถามหมอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนั้นเค้กเอาอีกไม่ใช่ตัวนั้น
ถามหมอ ถามหมอ เอาไอ้จ่าตาย ถามหมอ
นั่นแหละตัวนั้นแหละที่ยิงเค้กแหลมขำ
ถามหมอ
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกันที่พื้นที่ A
รู้ถ้าไม่อยู่ก็บ้า
ตัวหนึ่งพี่โอ
ซัดระเบิดแล้ว คุ้มกันด้วยกำลัง reload
โยโย ขำโย
reload
ขำ เออ หัวเราะ
ภารกิจสำเร็จศัตรู
หัวเราะหัวเราะ
หมด
ทั้งหมดถูกสังหาร
หัวเราะ หัวเราะ หัวเราะดิ
ขำไหมเค้ก
เออขำดิ ขำยาวๆ
เอาเด้อ
สถานที่ตั้งเป้าหมายถูกค้นพบวางระเบิด
เออ
ขำอะไรวะ
ทำลายให้สิ้นซาก
ว้าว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 
ขำอะไรกันวะ
ปาระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้วไปแล้ว
ดู
ไม่รู้ อ้าว เอาไปไหนเจ็บอีก
เอเอาเอ
ผู้คุมกลางกูไปซะแล้ว
โดนทำไมทุกสัตว์เลย
กินแม่ง
เหรอพี่
ไว้
ห้องวาย
เฮ้ยไม่จริง
เฮ้ย ทำได้ไงวะ
จริง
กูยิงอีกตัวนึง
ไอ้สัตว์จริง
แค่เห็นในนั้นแวบๆยิงขู่เข้าหัวเลย
กูเห็นเลยอ่ะ กูเห็นเลยอ่ะ
ระเบิดถูกติดตั้งแล้วเข้าไปป้องกันที่พื้นที่
เฮ้ยหัวไม่แตก
A
ไอ้ชัดเหมือนลูกตากูอ่ะ
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ขำเลยกู
ขำขำ
อ่า ขำคือไง